คือก็ยังมีคนดูอยู่เลยอะไม่ได้ถามอะ อะไรอะ เจ้าพนักงานอะไรอะ โดนตำรวจรุมจีบไหมฮะไม่นะ ไม่นะ92เลิศ ปัง yes yes เสร็จแล้ว11มิยอ เดี๋ยว3:30อันนี้อะไรวะเนี่ย ลบสิ overacting เงี้ย คือแก้แล้วไม่แก้แก้แล้วไม่เป็นแก้อะไรอ่ะ บันทึก คือตาเป็นไรทำไมไม่แก้ให้มันดีๆ ทำไมไม่ดูดี ชื่อแบบว่าไม่ใช่คือไปออกกำลังกายมา อ่ะ เดี๋ยวเอาอุปกรณ์วางไว้จะได้รู้ว่าไปออกกำลังกายมาโอเค ไปออกกำลังกายมาค่ะ แล้วโดนเรียกด่วน เรียกตัวด่วน ทำไมยังไม่ออกเวร งานด่วนน้อง งานด่วนครับน้องชายอังกูอิ่มมาจากไหนมาจากไหน กูแค่ถูกไหมเนี่ย No ถูกแล้วนี่หว่าอะไรอะอะไรของดิฉัน กลิ่น เตะมากครับเอื้อย เออเหม็นอะ มันเป็นกลิ่นเหงื่อ มันเป็นกลิ่นเหงื่อ ทำไมแก้แล้วเป็นอันนี้อ่ะเป็น11 ตำรวจหมวย โคตรเหม็น สุหันษาปะ ขอบคุณนะพี่เฟเบ้พี่เฟิร์นมาเป็นเพื่อนหน่อยดิ <laughs> คือแก้ไม่เสร็จเซ็ตผมก่อน ขอเซ็ตทีนึง ขอทีขอทีได้ป่ะ ขอทีขอทีได้เปล่า อุ้ยมันมีตัวใหม่แล้วเหรอ สติกเกอร์ใหม่เหรอ ไม่มีแบบบินบินด้วย มีแบบบินบินด้วย ต้องใส่แว่นไหม ไม่ใส่ ถ้าแบบ วันไหนแบบอยากใส่ก็ใส่ เพราะว่าไม่อยากใส่แว่นอ่ะ มันเคืองอ่ะ อย่างเงี้ย มันก็จะกดตรงเนี้ยใช่ไหม ไม่ใส่อ่ะ ขี้เกียจ ใส่แบบถ่ายรูปก็พอ แอปแอปใส่ใส คือต้องแก้อีกแล้ว อะไรอ่ะ เหมือนตาไม่ดีอ่ะ คือเป็นไร ครั้งนี้ ถ้าฉันทำผิดอีก ฉันจะออกเป็นโคโยตี้ดีกว่า มา ผิดไหม จะผิดไม่ผิด ถ้าฉันทำผิดอีกทีฉันไม่เป็นโคโยตี้ดีกว่า นะคะ ดึงซิปขึ้นหน่อย ดึงทำไมอ่ะ มันก็ไม่ได้เห็นอะไรนะ อุ้ยคนดู500มาดูเลยคะ มาดูฉันทำงานเหรอ ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ support นะคะ ขอบคุณที่ support นะทุกคน สตาร์ เก่งชะมัดเลย <laughs> เออทำผิดตั้งหลายรอบ บอกตัวเองเก่ง